ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ณสนาม Gtech Community Stadium เป็นการพบกันที่เต็มไปด้วยความแตกต่างของสถานการณ์ครับ ระหว่างผึ้งพิฆาตจอมล้มยักษ์ในบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ด และหงส์แดงที่เพิ่งฟื้นไข้ แต่ไร้ซึ่งปราการด่านสุดท้ายอย่างลิเวอร์พูล อย่าให้ชัยชนะถล่มทลายในเกมยุโรปล่าสุดของลิเวอร์พูลมันหลอกดานะครับ เพราะเบื้องหลังนั้นมีวิกฤตอาการบาดเจ็บซ่อนอยู่ พวกเขากำลังจะลงสนามโดยที่ไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอลิซองเบเกอร์ และอาจจะไม่มีแข้งหลักอีกหลายราย ตัดภาพมาที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ พวกเขาคือผึ้งพิฆาตจอมฉวยโอกาสครับ การเล่นในบ้านคือจุดแข็งที่สุด ชัยชนะเหนือแมนยูไนเต็ดและการยันเสมอเชลซีคือเครื่องพิสูจน์ และการได้กุนซือใหม่คีธแอนดรูสที่ขึ้นชื่อเรื่องลูกตั้งเตะเข้ามายิ่งทำให้พวกเขาอันตรายขึ้นไปอีก แท็กติกที่เน้นความดุดันและลูกตั้งเตะที่เฉียบคม ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นงานทีมที่มีจุดอ่อนในเกมรับ ซึ่งก็คือลิเวอร์พูลในเวลานี้ โดยมีดาวยิงฟอร์มร้อนอย่างอีกอร์ติอาโกรอจบสกอร์ การที่ลิเวอร์พูลต้องมาเยือนทีมจอมล้มยักษ์ในสภาพทีมที่พิการหนักคือบททดสอบที่โหดหินที่สุดครับ ความได้เปรียบในบ้าน เสียงเชียร์และทีเด็ดจากลูกตั้งเตะของเบรนท์ฟอร์ด จะสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับที่ไร้ผู้นำของหงส์แดงอย่างแน่นอน แต่ชัยชนะในเกมล่าสุดได้จุดไฟในใจของนักเตะที่เหลืออยู่ให้ลุกโชน คุณภาพของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โคดี้กักโป และอูโก เอคิติเก้ยังคงเหนือกว่า และพวกเขาจะสู้สุดใจเพื่อสานต่อโมเมนตัม ฟันธงลิเวอร์พูลไม่ได้มาเพื่อเสมอ แต่พวกเขามาเพื่อสานต่อโมเมนตัม แม้จะต้องเจ็บตัว แต่พวกเขาจะใช้คุณภาพเกมรุกที่เพียงระเบิดฟอร์ม บทขยี้เพื่อคว้าชัยชนะกลับออกไปให้ได้ เตรียมดูเกมที่ยิงกันสนั่น สกอร์ที่คาด ลิเวอร์พูลบุกมาชนะแบบฮือจับ 3 ประตูต่อ 2 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ก่อนจะจากกันไปมาทายผลกันสนุกๆดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าระหว่าง 2 ทีมนี้ใครจะชนะ แล้วสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ทายกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ